ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบอโต้ด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องปอโต้จะมาทำที่รองโทรศัพท์อันนี้นะครับ นี่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ไปดูวิธีการพับกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็พับรูปทรงสามเหลี่ยมจัตุรัสนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่จะได้รูปทรงสามเหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเอากรรไกรนะครับ มาตัด นี่นะครับ เอาแผ่นนี้ออกนะครับ แล้วต่อไปนะครับ นี่นะครับ ได้แบบนี้เลย แล้วต่อไปเราจะพับปลายนอนนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่จะได้กากบาทนะครับ ต่อไปพับลงมานะครับ ได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปพับครึ่งออกครึ่งนะครับ นี่ ข้างบนก็พับด้วยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเอาด้านบน แล้วก็มาถึงด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็กลับด้านมา นี่ แล้วก็พับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ ต่อไปเราจะเอาด้านนี้นะครับ แล้วต่อไปเราจะพับมานะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วที่เหลือกระดาษนะครับ ก็พับด้วยนะครับ นี่นะครับ จะได้ลูกศรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาหมุนนะครับ หมุนมาตรงๆ แล้วก็พับอีกนะครับ
จัดรายการ
นี่นะครับ ที่เหลือก็พับด้วยนะครับ นี่ เอาฝั่งขวานะครับ มา นี่ที่เปิดได้นะครับ แล้วเราก็เอาสามเหลี่ยมประกบนะครับ แล้วก็เอาเทปสองด้านมาติดนะครับ
แม่นบ่ได้เนาะ เป็นเจ้าของรายการ
นี่นะครับ
ปูนบ่ลื่น
ก็แปะลงไป นี่นะครับ นี่ก็แปะลงไปนะครับ นี่ ที่มันจะมีส่วนตรงนี้นะครับ มานะครับ แล้วตอนสุดท้ายนะครับ เราจะพับตรงนี้ขึ้น นี่นะครับ แล้วก็พับไปอีกนะครับ นี่ นี่เสร็จแล้วนะครับ ที่รองมือถือนะครับ นี่ ก็จะเหมือนกันเลย นี่ เหมือนบ้านนะครับ นี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบอโต้ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ